ในหลวงคะ หนูสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียน เรียนจบหนูจะกลับมาพัฒนาบ้านของหนู
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ
ก็เป็นเพลงรูปที่มีทุกบ้านนะ
ครับก็
ถ้าก็เป็น คำร้องเนี่ยคุณอะไรนิติพงษ์หอนาค
ครับ
ชื่อเล่นนะดี้
ดี้นิติพงษ์หอนาคขับร้องโดยเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์
คุณดี้ อ่า ใช่
เนื้อความในบทเพลงนี้นะครับสะท้อนผมทำให้คิดถึงตัวเองตอนเด็กนะครับจำได้ว่าไปอยู่ที่บ้านของน้าแม่น้องของคุณแม่
ครับ
นะครับแล้วก็ที่บ้านน้าก็มีรูปในหลวงอยู่นะครับตอนนั้นด้วยความเด็กก็ยังไม่ทราบว่าท่านเป็นใคร แต่เป็นภาพที่แขวนไว้ที่ฝาบ้านนะครับเป็นบ้านไม้เก่าๆนะครับที่อยู่เหนือสุดก็เลยถามว่านั้นรูปใคร
อืม ครับ
แล้วได้รับคำตอบว่าพระเจ้าแผ่นดิน นะครับเพราะสมัยก่อนคนไทยจะเรียกพระเจ้าอยู่ว่าพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
นะครับก่อนที่จะมาเรียกว่าในหลวงในปัจจุบันใช่ไหมครับ ของไทยรัฐวันนี้เขียนไว้ดีนะครับในไทยรัฐออนไลน์นะครับขึ้นหัวบอกว่าคิดถึงกระแสรับสั่งในหลวงโกสโล นะครับในทุกๆอย่าง แล้วชีวิตจะสบายดีขึ้นนะครับก็ย้อนไปเมื่อ 54 ปีที่ผ่านมานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรก ระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมปี 2503 นะครับ โดยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้เนี่ยสื่อต่างชาติสื่อสถานีโทรทัศน์ของอเมริกานะครับก็ มีความตั้งใจที่จะสัมภาษณ์พระองค์ท่าน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะได้ สอบถามถึงพระราชปณิธาน นะครับและพระราชอารมณ์ขันของพระองค์ท่านนะครับ คน ซึ่งตามข้อมูลนี้ก็บอกว่านักข่าวอเมริกันเนี่ยดุทั้งนั้น
อืม
สมัยก่อนนะดุทั้งนั้นนะครับเวลาจะถามอะไรยังไงเนี่ยนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชตอนนั้นเสด็จ ไปด้วย
ครับ
นะฮะก็ได้แนะนำกับสื่อชาวอเมริกันว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงมีฐานะอยู่เหนือการเมืองจึงไม่ควรที่จะกราบทูลถามเรื่องการเมืองนะครับนี่ท่านก็แนะนำถ้าหากจะกราบทูลเรื่องละคร The King and I จะถามได้ไหมนี่นักข่าวก็ถามหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็บอกไม่แปลกอะไรคุณกราบทูลถามได้นะครับแล้วก็บอกว่าดีเสียอีกคุณจะได้ทราบว่าคิงมงกุฎจริงๆนั้นแท้จริงทรงรอบรู้วิชาดาราศาสตร์ดีกว่าพวกคุณหลายๆคนเสียอีกและทรงเชี่ยวชาญภาษาบาลีเป็นอันมาก นะครับนี่หม่อมคึกฤทธิ์ได้พูดกับนักข่าว เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จถึงอเมริกาพวกหนังสือพิมพ์จึงยับยั้งไม่กล้ากราบทูลถามเรื่องการเมือง
ครับ
นะครับแต่ได้กราบทูลถามความรู้สึกของพระองค์ว่า นี่เป็นการเสด็จเยือนอเมริกาเป็นครั้งแรกทรงรู้สึกอย่างไรบ้าง นี่คำถามนักข่าวอเมริกันนะครับ พระองค์ท่านมีพระราชดำรัสตอบว่าก็ตื่นเต้นที่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดครับ
อืม
เพราะข้าพเจ้าเกิดที่นี่ที่เมืองบอสตัน คงเป็นพระมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในโลกที่จะสามารถตรัสได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าทรงมีพระบรมราชสมภพที่อเมริกา ซึ่งข้อความนี้ช่วยให้ผู้สื่อข่าวรู้สึกเคารพรัก และมีความใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นทันทีนะครับเพราะพระองค์มิใช่คนต่างประเทศหากแต่เป็นคนบอสตันคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะครับ คำถามที่สองของนักข่าวอเมริกันนะครับถามว่าจะทรงมีอะไรฝากไปถึงอเมริกันชนทั่วๆไปบ้าง นะครับพระองค์ท่าน มีพระราชกระแสรับสั่งว่าคนอเมริกันดูช่างรีบร้อนกันเหลือเกินถ้าหากจาก go slow จะทำให้มีความสุขยิ่งกว่านี้
อืม
ไปช้าๆไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องรีบร้อน
ครับ โกสโลโกสโล
go slow นะครับเช้าวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าที่พระองค์ท่านให้สัมภาษณ์เนี่ย สถานีวิทยุสหรัฐอเมริกาแทบจะทุกรัฐนะครับก็มีการรายงานข่าวว่ากษัตริย์จากประเทศไทยแลนด์รับสั่งฝากคนอเมริกันว่า go slow นับเป็นปรัชญาแบบไทยของพระองค์ขอให้พวกเรา go slow ในทุกๆอย่างแล้วชีวิตของคุณจะสบายดีขึ้นนะครับ ก่อนที่กลุ่มนักข่าวจะกราบทูลลามีนักข่าวหนุ่มคนหนึ่งกราบทูลถามเป็นคำถามสุดท้ายว่า ทำไมพระองค์จึงทรงเคร่งขรึมนักไม่ทรงยิ้มเลย ใช่ไหมครับคุณสำราญ
ครับ
นักข่าวอเมริกัน ถามเมื่อปี 2503 ว่าทำไมพระองค์จึงทรงเคร่งขรึมนักไม่ทรงยิ้มเลย ทันทีที่นักข่าวถามเช่นนี้ทรงหันพระพักตร์ไปทางสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพลางรับสั่งว่านั่นไงยิ้มของฉัน
อีกทีที่อ่านอีกทีที่
นักข่าวถามเป็นคำถามสุดท้าย
ครับ
เมื่อปี 2503 ว่า ทำไมพระองค์จึงทรงเคร่งขรึมนักไม่ทรงยิ้มเลย
แล้วทรงตอบว่า
ท่านหันไปทางสมเด็จพระนางเจ้า แล้วทรงรับสั่งว่านั่นไงยิ้มของฉัน
อ๋อ
นะฮะชัดไหมครับ
ชัดเจน
ชัดเจนที่สุดนะครับ
นะฮะ เขาบอกว่าคุณถนอมจบใช่ไหมฮะ นะฮะ ผมอ่านในไทยโพสต์นะ มีนิดเดียวที่จะพูดถึงก็คือ คุณผักกาดหอมนะ
ครับ
ผักกาดหอมนี่เขียนเอาไว้ในหน้า3นะ ผักกาดหอมเขาไปพบนายกด้วยนะที่นอร์ทปาร์คเมื่อวานเนี่ย
เมื่อ2 วัน
เมื่อ2 วันที่แล้วที่นอร์ทปาร์คที่สโมสรราชพฤกษ์นะฮะ
ครับ ที่นอร์ทปาร์คราชพฤกษ์ครับ
นะฮะ ก็ผักกาดหอมเขาเขียนไว้ในเรื่องนี้ คอลัมน์อ่านเราเรื่องของเขาเนี่ยนะฮะในตอนท้ายนี่ บอกว่าท่านนายกได้เล่าให้ฟังถึงการเข้าเฝ้าในหลวงครั้งล่าสุด สรุปได้ดังนี้ครับ ในหลวงทรงมีพระวรากายสมบูรณ์แข็งแรงดี ส่วนพระราชินีพระองค์ท่านทรงออกกำลังกายทุกวัน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านนายกบอกกับ
เล่าให้
บรรณาธิการนะ
สื่อ
ให้สื่อ
ครับ
ระดับนำนะ ฟังเมื่อ2 วันที่แล้ว
ครับ
นี่แหละครับในหลวงทรงมีพระวรากายสมบูรณ์แข็งแรงดีส่วนราชินีพระองค์ท่านทรงออกกำลังกายทุกวัน
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวถ้าทีมงานเราหาภาพ ที่พลเอกประยุทธ์เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงถวายรายงานนะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพจากภาพนั้นแหละที่พลเอกประยุทธ์บอกว่า
ฮะ
พระองค์ท่านทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และสมเด็จพระนางเจ้าทรงออกกำลังกายทุกวัน
วันที่ ก็คงเป็นวันที่นำครม. นำรัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้าวันนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับวันเดียวกัน
ใช่วันเดียวกันนะ
วันเดียวกันพอเข้าเฝ้าเสร็จครับ ก็มีการเข้าเฝ้าเป็นส่วนพระองค์
ครับ
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นี่เห็นว่ามีอะไรเสียไปฟังบรรยากาศสดๆอีกสักรอบดีไหม
ไปที่โรงพยาบาลศิริราชต่อนะครับตอนนี้ดูเหมือนพี่น้องประชาชนนั่งกันเป็นแถวเป็นแนวนะครับแล้วก็เปิดช่องว่างตรงกลาง นะฮะ นี่เป็นภาพที่โรงพยาบาลศิริราชในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครอบครัวธีระวัฒน์ ชัยเดชจากนนทบุรีนะครับถวายพระพรมานะครับ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญจากคุณหน่อยดินแดงคุณผู้ชมสามารถจะส่ง
หน่อยดินแดง
SMS มาถวายพระพรได้ตลอดทั้งวันนะฮะ
ครับ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระพลานามัยแข็งแรง นี่ก็เป็นภาพสดๆนะครับ จากโรงพยาบาลศิริราช
ครับ
เมื่อกี้ผมได้อ่านนะครับ ข้อเขียนของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์เช้าวันนี้ แล้วก็นักข่าวอเมริกันสอบถามพระองค์ท่านและพระองค์ท่านตอบว่าท่านเป็นคนเกิดที่นี่ที่บอสตัน สหรัฐอเมริกาผมก็จะย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นข้อมูลทวนความจำคุณผู้ชมนะครับว่าวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2470 ที่โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์นนะครับมลรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา นะครับ แล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน มีความสุขนะคุณสำราญดูหน้าตานะ
อ่า
มีความสุขมีธงชาติมีธงตราสัญลักษณ์
ได้ออกหน้าจอฟ้าวันใหม่ด้วย
ครับ
<laughs> อ่า
นี่คงโบกผ่านจอนะครับให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับเป็นความสุขจริงๆเป็นความสุขอย่างหาที่สุดไม่ได้
อ่า ครับ
หลายคน ที่เวลาเห็นพระองค์ท่านเสด็จนะครับถึงกับน้ำตาไหล นะครับด้วยความปลื้มปีติยินดี อย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะครับว่า
ถนอมเราลองหลับตานึกดูนะ ถ้าเกิดว่า 10:30นะ ทรงเสด็จออกมหาสมาคมวันนี้นะโอ้โห
ครับ
ก็เป็นที่น่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะก็ เดินทางมาก็เดินทางให้ตลอดมาเลยมาเลยนะครับ
พี่น้องจากบุรีรัมย์ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป พี่น้องจากหนองคายมาแล้วจากหนองคาย
นี่จากอีสานมาแล้วนะฮะ อีสานมาแล้วบอกว่าอีสานชมฟ้าวันใหม่เยอะ
ครับขอพระองค์ทรงพระเจริญ เรารักในหลวงครอบครัวรัตนดิลกณภูเก็ตอยู่โพธาราม
อ่า
ราชบุรี
อ่า
อุบลมาไหมอุบล เมื่อกี้รัตนดิลกณภูเก็ตมาอยู่ราชบุรีแล้วนะโพธาราม เราสังเกตดูนะครับสุภาพสตรีเยอะทีเดียวนะคุณสำราญนะ
ครับ
ฮะ ความรักอันยิ่งใหญ่ ที่พระสงฆ์นิกร นะครับมีต่อพระองค์ท่าน ก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมนะครับว่าคงจะหาสิ่งใดมาเปรียบ คงไม่ได้นะครับ กับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านมากมาย นะครับที่ทำให้ประชาชนอยู่ดีมีดีมีกินมีใช้มีน้ำใช้ นะครับวันที่เรามีปัญหาเรื่องของพลังงาน นะครับเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ พระองค์ท่านก็ทรงวางแผนอนาคต
อืม
คิดค้นที่จะใช้พืชพลังงาน มาทำเป็นพลังงานทดแทนไม่ต้องเอาน้ำมันไม่ต้องไปซื้อน้ำมันจากต่างประเทศประเทศไทยมีพืชน้ำมัน
ครับ
นะครับพระองค์ท่านจึง ได้มีการทดลองที่ สวนจิตรลดานะครับนำเอาน้ำมันปาล์มเนี่ยน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มเนี่ย นะครับมาเป็นเขาเรียกว่าไบโอดีเซลชนิดที่เรียกว่า B100 หมายความว่าเอาน้ำมันปาล์ม 100% มาใช้กับยวดยานพาหนะในสวนจิตรลดาได้ผลแล้วก็มีการเผยแพร่ต่อไป
ครับ
นะครับทำให้เราได้รู้จัก พืชพลังงานที่เรียกว่าไบโอดีเซลในเวลาต่อมา
จะมีการร้องเพลงคุณถนอม
ครับ สดุดีมหาราชา นะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับครอบครัวอยู่เย็นครับจากไหนเอ่ยครอบครัวอยู่เย็น สาวขอนแก่น
มาแล้วอีสานมาแรงตอนนี้
พี่น้องจากขอนแก่นนะครับ อีสาน20 จังหวัดส่งมาหมดได้ไหมฮะ หนองบัวลำพู สุรินทร์ชัยภูมิ บุรีรัมย์มาแล้วนะครับ ครอบครัววันลบฮีรัน ในทุกๆวิกฤตนะครับของประเทศไทยนะครับพระองค์ท่าน ได้เข้ามาคลี่คลายวิกฤตให้กับประชาชน นะครับอยู่โดยตลอดนะฮะ
ครับ
วิกฤตการบ้านการเมือง14 ตุลา 6 ตุลา
อืม
นะครับพฤษภา 35 นะครับพระองค์ท่านก็คลี่คลายวิกฤตให้ของประเทศสามารถจะเดินต่อไปได้ วิกฤตทางด้านภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับเรื่องความแห้งแล้ง นะครับเรื่องดินไม่ดี น้ำเน่าน้ำเสียฝนฟ้าอากาศไม่ตกต้องตามฤดูกาล นะครับการทำมาหากินของประชาชนที่ อยู่ในถิ่นทุรกันดารด้วยความลำบากยากไร้ นะครับก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน
ครับ
มีโครงการพระราชดำริต่างๆมากมายนะครับมีเขื่อนมีอ่างเก็บน้ำมีฝายเล็กๆที่เรียกว่าฝายแม้ว นะครับเพื่อเรียกกักเก็บน้ำ
ก็นี่แหละครับเป็นคือ นอกจากเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมแล้วเนี่ยคุณถนอมนะ
ครับ
คือเรื่องทรัพยากร ทรงเชี่ยวชาญนะ
ครับ
มีพระวิสัยทัศน์ที่ผมว่าในโลกนี้หาไม่มีใครเทียมทันนะ
ท่านเป็นพระมหากษัตริย์นักประดิษฐ์คิดค้น นะฮะ ไม่ได้ทรงอยู่นิ่งนะครับ พระองค์ท่านได้ทรงดำริคิดค้นเรื่องราวต่างๆพอคิดค้นแล้วได้แล้วก็ทดลองได้ผลแล้วก็มานำเผยแพร่ให้กับประชาชนชาวไทย
อ่า ครับ
แล้วก็หลายประเทศทั่วโลกนะครับได้นำเอาแนวทางของพระองค์ท่านไปปฏิบัติอย่างโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ
ครับ อืม
ก็ถูกนำไปเผยแพร่ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผ่านทางองค์การสหประชาชาติ เกษตรทฤษฎีใหม่ อย่างตอนติมอร์เขามีปัญหากับอินโดนีเซียแล้วก็แยกประเทศออกมานะครับทหารไทย พลเอกกิติจักรบาทถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นท่านเป็นหัวหน้าคณะ
ทรงกิติ
ทรงกิติจักรบาท ท่านก็ได้นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละครับไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวติมอร์
ครับ
เลสเต้
วันนี้นี่คุณลมเปลี่ยนทิศในไทยรัฐเนี่ยนะ
ครับ
คอลัมน์หมายเหตุประเทศไทยก็เขียนไว้ ชื่อเรื่องรักในหลวงอย่างยั่งยืน
ครับ
แต่สาระสำคัญนะฮะ สาระอยู่ตรงที่ว่า คือถ้ารักในหลวงอย่างยั่งยืนจริงๆนะ รัฐบาลเนี่ยนะซึ่งนำโดยท่านบิ๊กตู่นี่ ควรจะได้ทำทันทีเลย
ครับ
ทำสักเรื่องหนึ่งนะคุณถนอมเพื่อถวายเป็นความจงรักภักดีที่ยั่งยืน นั่นก็คือโครงการสร้างป่าเศรษฐกิจขึ้นใหม่อย่างยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหาสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
ครับ
ทั้งปัญหาน้ำท่วมปัญหาภัยแล้งปัญหาโลกร้อน คุณลมเปลี่ยนทิศบอกว่าเพราะว่าวันนี้ป่าไม้เมืองไทยถูกตัดเหี้ยนเต้จนเหลือ 30% ของพื้นที่ป่าทั่วประเทศนะ
ครับ
เนี่ยเหลือ 30% แล้วนะฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคือถ้าไปศึกษาหลายประเทศนะโดยเฉพาะคุณลมเปลี่ยนทิศเนี่ยเขาก็ถอดบทเรียนมาจากญี่ปุ่นนะ ของญี่ปุ่นก็เนี่ยคุณลมเปลี่ยนทิศก็ไล่มายาวนะสุดท้ายก็คือยืนยันว่านี่ถ้ารักในหลวงอย่างยั่งยืนทำสักโครงการหนึ่ง
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าบิ๊กตู่ทำได้
ฮะ
นะคือตอนหลังท่านนายกของเราท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เริ่มที่จะ กล้าตัดสินใจมากขึ้นในการที่จะทำ หลายเรื่องนะ
ครับ
ปัญหาตอนนี้ก็คือ เวลาจะพอไหม1 ปีนี่ที่เหลืออยู่
ซึ่งมีเรื่องต้องทำเยอะ
นะ เรื่องต้องทำเยอะแล้วเมื่อวานไปโอ้โหนี่
รถไฟอะฮะ
เมื่อวานไปโน่นไป งานใหญ่นะ ไปกล่าวปาฐกถาในงาน Post Day Forum เศรษฐกิจดิจิทัลพลิกโฉมประเทศไทย
ครับ
นะท่ามกลางนักธุรกิจพันกว่าคน
ฮะ
เมื่อวานหม่อมอุ๋ยนี่เป็นพิธีกรเองเลยนะ
อ่า
โอ้นี่ไอเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าท่านนายกเนี่ยนะพลเอกประยุทธ์นี่ก็
โพสต์
คือโชว์วิสัยทัศน์เริ่ม แม้กระทั่งมิติเศรษฐกิจก็เริ่ม เก่ง
คือถ้าเรามองว่าท่านเป็นนายนักการทหาร ไม่น่าจะเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจ เวลาเชิญไปฟอรัมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจก็น่าจะมอบให้กับหม่อมอุ๋ย
ใช่
เป็นองค์ปาฐกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเมื่อ2 วันก่อนท่านไป พูดกับทางหอการค้าทั้งไทยและก็ต่างประเทศร่วม800 คนมีนักลงทุนนะ
ครับ
ท่านก็ไปพูดเองนะ พูดถึงยุทธศาสตร์ของประเทศไทยการพัฒนาของประเทศไทยว่าปีหน้าจะเป็นยังไงแล้วก็เมื่อวานนี้ทางเครือบางกอกโพสต์ใช่ไหมฮะ ท่านก็ไปพูดแล้วมีคำพูดคำหนึ่งนะที่จะเรียกว่า ติดปากเป็นวาทะของท่านอีกแล้ว
คือ
เสือหมอบครับ
เสือหมอบใช่
ประเทศไทยเป็นเสือหมอบเป็นเสือที่มีแข้งขาแข็งแรงนะที่พร้อมจะทะยานออกไปข้างหน้า
แต่หมอบ มานานแล้ว
<laughs> ไม่รู้หมอบหรือคลานหรือนอนอยู่ยังไงไม่ทราบฮะ
นะฮะ นะ โพสต์เดย์ไทยโพสต์เลยมาพาดหัวนะผมเห็นแวบๆนะคุณถนอมนะ
ครับ
ที่คุณพูดเรื่องเสือหมอบนะฮะ
ฮะ
ท่านนายกตู่บิ๊กตู่ท่านบอกว่า นะขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ
เสือหมอบ
นี่เราได้ยินเสียงร้องเพลงข้างนอกได้ยินไหมเนี่ยท่านผู้ชมได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยินนะเราปล่อยเสียงด้วยครับให้ฟังบรรยากาศกันไปสดๆเลยนะฮะ
อ๋อ
นี่แหละความรักของ
นี่
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่มีต่อพระมหากษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นดินนะครับของพวกเราทุกคน เราถึงบอกว่า จริงๆก็ไม่อยากพูดคำนี้นะครับว่าใครที่คิดจะทำลายบรรยากาศแบบนี้ หรือพยายามจะมองอะไรในแง่ร้ายนะครับ ลองกลับไปศึกษาทบทวนดู ผมยังจำนายทหารคนหนึ่งที่เป็นคนไทยแต่ว่าแกไปอยู่เขาจะเป็นอยู่สวีเดนหรือนอร์เวย์เนี่ย
ครับ
ที่แกมาขึ้นเวทีตอนชุมนุมด้วยนะครับเป็นนายทหารหนุ่มนะครับ ก็มีคนพูดถึง สถาบันไปในทางที่ไม่ดี นะครับแกก็บอกว่าดียังไงนะครับแล้วก็มีคนมาถามว่าดีอย่างไรนะถ้าคุณบอกว่าดีดีอย่างไงแกบอกว่าคุณมีเวลาสัก2
อืม
ชั่วโมงไหมล่ะ
<laughs>
เพราะมันเล่าไม่หมดอ่ะสั้นๆเนี่ยพูดไม่หมดอ่ะต้องใช้เวลา
อืม
นะครับ
ก็เนี่ยที่ว่าเสือหมอบนะที่ไปเมื่อวันที่ไปเป็นองค์ปาฐกของคุณถนอม
ครับ
นะ ท่านบิ๊กตู่นายกบอกว่าตอนนี้เราหมอบอยู่ด้วยขาที่แข็งแรง นะพร้อมที่จะทะยานไปข้างหน้าในปีหน้าและปีต่อไป
ครับ
แต่ท่านบอกว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องร่วมมือร่วมใจกันแล้วเสือตัวนี้จะทะยานไปข้างหน้า นะยืนยันเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นรัฐบาลพร้อมที่จะ สนับสนุนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจในทุกมิติพร้อมร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อลงทุนให้ตรงกับความต้องการของประเทศพยายามทำทุกอย่างให้ออกมาเป็นรูปธรรมยุติความรุนแรงเอาคดีเข้าสู่กระบวนการของศาลในทุกคดีเพื่อทำให้สถานการณ์เรียบร้อยมีการเดินไป
ครับ
ข้างหน้า ไปบ้างแล้ว
ครับ
มีการเดินหน้าประเทศไปบ้างแล้วนะฮะ เสือหมอบ
เสือหมอบถ้าพูดถึงเสือว่าประเทศไทยเป็นเสือเนี่ยก็ต้องคิดถึงสมัยพลเอกชาติชายชนวัน ตอนนั้นก็พูดถึงนิก เสือตัวที่5ในเอเชียใช่ไหม
สุดท้ายนิกแปลว่าอะไรแหมไม่อยากจะพูดนะ
ฮะ <laughs>
นรกอะไรนะ
เออ
is coming soon เหรอ
เหรอฮะ คุณผู้ชมคงลืมไปแล้วหลายท่านคงนึกและจำได้มันอยู่ในช่วงที่ผมทำข่าวใหม่ๆพอดียุคนาชาติใช่ไหมยุคนิกเสือตัวที่5มันมีเสือ4ตัวอยู่แล้วอย่างเช่นอะไรบ้างอ่ะ จีน
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งสิงคโปร์นี่ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ไทยเราก็จะเป็นเสือตัวที่5ในเอเชีย
สุดท้ายเป็นได้แค่
แมว
เสือ11ตัว
เสือ11ตัว เป็นแมวหรือเปล่าไม่ทราบ
<laughs> นะฮะ ก็เลยเนี่ยนี่ไม่ได้พูดคำหยาบนะ
ครับ
ก็เลยเนี่ย นิกส์นะสุดท้ายมีการไปล้อไงว่า
ฮะ
นรก is coming soon นะ คือเรานี่เนี่ย ผมถึงว่าวัฒนอมที่เราคุยกันวันก่อนว่าที่พระองค์ท่าน มีพระดำรัสเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ครับ
ก็คือการต้องรู้จักตนเอง
ฮะ
รู้ประมาณตนนะ แล้วก็มีคุณธรรมมีความรู้คู่คุณธรรมอะไรต่างๆ ที่เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือสุดท้ายประเทศไทยจะเป็นอะไรเราต้องรู้ตัวเองด้วย
ครับ
นะเรามีจุดแข็งเรื่องทรัพยากรเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องปลา
ครับ
เราก็ต้องเอาจุดแข็งตรงนี้ มาพัฒนาตัวเอง
จริงๆถ้าพูดจะเอาหลักการทรงงานของพระองค์ท่าน
รู้จักตัวเอง
มันมีข้อเขียนคุณผู้ชมเข้าไปในเว็บไซต์ใน Google ก็ได้นะครับหลักทรงงานของพระองค์ท่านมีอยู่ทั้งหมด 23 ข้อที่มีการรวบรวมกันเอาไว้เนี่ยแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งหนึ่งที่จะเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัตินะครับไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการจะเป็น
ครับ
คนสามัญชนคนธรรมดา
ครับ
ยึดเอาหลักทรงงานของพระองค์ท่านทั้ง 23 ข้อหรือแม้กระทั่งเพียงแค่บางข้อเนี่ย
อืม
นะครับท่านพระองค์ท่านไม่มองข้ามแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ
ครับ
ถ้าคิดอะไรไม่ออกแล้วบอกว่าปวดหัวคิดไม่ออกเนี่ยรักษาอาการปวดหัวก่อน แล้วค่อยไปคิดทำเพราะถ้าคุณจะปวดหัวอยู่แล้วคุณจะไปคิดไปทำไม่สำเร็จหรอกเพราะแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยว่าถ้าปวดหัวนี่ก็ต้องแก้ที่อาการปวดหัวให้ได้ซะก่อน
ครับ ครับเขาส่งสัญญาณว่าหมดเวลาเรานี่คุณถนอมผมยืมบทร้อยกลองของพี่ติ๋มใช่ไหมพี่ปิ๋มหรือพี่ติ๋มนะคุณวิมลพันธ์
ครับ ของ
ปิตธวัชชัยนะ
ครับ
ในบก.ที่ปรึกษาของโพสต์ทูเดย์เนี่ยนะฮะ ซึ่งเขียนได้ดีมากนะร้อยกลองถวายพระพรชัยวันที่5ธันวาคมนะครับ คุณวิมลพันธ์ร้อยกลองว่าแม้เนิ่นนานผ่านผันถึงวันนี้พระเมตตาปราณีมิห่างหาย พระมหากรุณาธิคุณอุ่นใจกาย คงความหมายในหัวใจไทยทุกคน วาระเฉลิมพระชนมพรรษาปวงประชาชื่นสุขไปทุกหน กราบพระบาทถวาย ชัยมงคลจตุรพรบัณฑลทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ครับ
นะครับ
นะฮะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราอยู่ในช่วงของวันพ่อวันนี้นะครับวันพ่อมีทุกวันนะครับไม่ได้มีวันนี้แต่เพียงวันเดียวนะครับทุกคนเป็นลูกลูกก็ต้องมีพ่อนะครับพ่อก็เป็นลูกเหมือนกันในขณะเดียวกันก็เป็นลูกของปู่อีกทีหนึ่งนะครับเพราะงั้นสภาพของทุกคนก็มีความเป็นลูกเป็นพ่ออยู่ในตัว
ครับ ครับ
นะครับอะไรที่คิดว่า มันเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้นะครับพูดภาษาหยาบๆชาวบ้านว่ามันเป็นสันดานแล้วล่ะ นะครับลดไม่ได้แก้ไม่ได้ลองถือโอกาสวันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นดีๆนะครับสิ่งดีก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตสิ่งดีก็เกิดขึ้นกับครอบครัวสิ่งดีเกิดขึ้นกับชุมชนสังคมและก็ประเทศชาติของเราสืบต่อไป
ครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับในวันมหามงคลวันพ่อ
ครับ ครับ
คุณถนอมและผมสำราญวันนี้หมดเวลา
หมดเวลานะครับขอบคุณทุก
ครับ
SMS ข้อความที่ส่งเข้ามาพูดคุยแล้วก็ถวายพระพรแด่พระองค์ท่านนะครับส่งได้ตลอดทั้งวันนะครับคุณผู้ชมครับเราจะขึ้นข้อความไปโดยตลอดนะครับเพื่อที่จะเป็นการร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยร่วมกันนะครับเช้านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ